เกิดมา ว่าจะมาหาแก้ว พบแล้วไม่กำ จะเกิดมาทำอะไร อ้ายที่อยาก มันก็หลอก อ้ายที่หยอก มันก็ลวง ทำให้จิตเป็นห่วงเป็นใย เลิกอยากลาหยอก รีบออกจากกาม เดินตามขันธ์สามเรื่อยไป เสร็จกิจสิบหก ไม่ตกกันดาร เรียกว่านิพพานก็ได้ โอวาทธรรม พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร หลวงปู่สด วัดปากน้ำภาษีเจริญ เสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตร เสนอตอน ชอบง่วงเวลานั่งสมาธิ อ้างอิงจากเทศนาธรรม ของพระเทพญาณมงคล เสริมชัย ชยมงฺคโล หลวงป๋า ปฐมเจ้าอาวาส วัดหลวงพ่อสด ธรรมกายาราม จังหวัดราชบุรี โปรดเข้าใจว่า จิตใจที่กำลังจะเป็นสมาธิที่แนบแน่น กับจิตใจที่กำลังจะหลับ มีอาการคล้ายกัน จิตใจที่ก่อนจะตายด้วยนะ จิตใจที่กำลังจะเกิดจะดับ จะหลับจะตื่น จะมีอาการอย่างนี้ก็คือ จิตดวงเดิมจะตกศูนย์ไปยังศูนย์กลางกาย ตรงระดับสะดือพอดี จิตดวงใหม่จะลอยเด่นขึ้นมาทำหน้าที่ต่อไป เช่น ถ้าคนเรานอนหลับ ก็อาจจะทำหน้าที่ฝัน ถ้าคนจะตายก็จะไปเกิด เพราะฉะนั้น อาการของใจคนที่จะเป็นสมาธิ ก็มีว่า จิตดวงเดิมที่ขุ่นมัว ด้วยกิเลสนิวรณ์ก็จะตกศูนย์ จิตดวงใหม่ที่ผ่องใส ปราศจากกิเลสนิวรณ์ ก็จะลอยปรากฏขึ้นมาตรงศูนย์กลางกาย เหนือระดับสะดือสองนิ้วมือ ในอาการเดียวกันกับคนจะหลับ จิตดวงเดิมก่อนหลับก็จะตกศูนย์ ใจที่ทำหน้าที่หลับ แล้วไปทำหน้าที่ฝัน ก็จะลอยขึ้นมา อาการตรงนี้ถ้ามีสติสัมปชัญญะอยู่นั้น เป็นสัมมาสมาธิ แต่ถ้าเผลอสติมันก็หลับ เพราะฉะนั้น อาการหลับกับอาการที่สมาธิกำลังจะเกิดแนบแน่น เป็นอาการเดียวกัน ต่างกันที่ สติสัมปชัญญะยังอยู่ หรือว่าเผลอสติ ถ้าเผลอสติก็หลับ เช่น เราตั้งใจว่าเราจะหลับ เราบริกรรมภาวนา สัมมาอะระหัง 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 เราตั้งใจจะหลับ เราปล่อยใจให้เผลอสติ พอจิตรวมกันหยุดเป็นจุดเดียวกัน ที่ศูนย์กลางกาย ทีนี้ก็จะหลับเลย เพราะฉะนั้น วิธีแก้โรคคนที่ใจฟุ้งซ่านนอนไม่หลับ ให้บริกรรมภาวนาเอาใจไว้ที่ศูนย์กลางกาย สัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหัง ให้ใจรวมลงหยุดที่ศูนย์กลางกาย พอรวมแล้ว เรากำหนดในใจว่าเราจะหลับ สติก็จะเผลอแล้วก็จะหลับได้โดยง่ายเลย เพราะฉะนั้น คนทำสมาธิแล้วง่วงเพราะตอนนี้เผลอสติ ถ้าไม่เผลอสติ ทำใจให้สว่างไว้ ให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ จิตดวงเดิมจะตกศูนย์จะรู้สึกเหมือนมีอาการหวิวนิดหน่อย แล้วใจดวงใหม่จะปรากฏใสสว่างขึ้นมาเอง แล้วใจก็จะหยุดนิ่งกลางดวงใสสว่างนั้น ก็จะใสสว่างไปหมดเลย ไม่ง่วงไม่ซึมอันนี้เข้าใจนะ ถ้าใครนั่งง่วงหลับ งุบงับงุบงับแล้ว ก็ให้พึงเข้าใจว่า ใจไม่เป็นสมาธิแล้วนะ กำลังเผลอสติจะหลับแล้ว ต้องพยายามอย่าเผลอสติ ให้มีสติสัมปชัญญะ รู้เท่าทันกิเลสนิวรณ์อยู่เสมอ ครับสำหรับรายการเสียงธรรมค้ำใจ โดยบอธรรมบุตร ตอนชอบง่วงเวลานั่งสมาธิ ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ผมต้องขออนุโมทนา เนื้อหาจากเว็บไซต์ เรารักวัดหลวงพ่อสด และ เฟซบุ๊ก อมตะวัชรวจีหลวงป๋า ตลอดจนกัลยาณมิตรผู้ฟังทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ